ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาจะเป็นใจ สวัสดีค่ะ มาเจอครูจูนอีกแล้วครูจูนผู้การสายเปย์ครูจูนฟอร์ดปทุมจูนผู้การฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีเรียกครูจูนเฉยๆก็ได้ แต่ซื้อรถซื้อกับครูจูนเถอะพวกเราแถมเยอะแถมจุกๆแถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พามาชม STROMTRAK เรามีขับเคลื่อนสองล้อกับขับเคลื่อนสี่ล้อ คันที่นำมาชมให้ลูกค้าชมก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ สัญลักษณ์ของ STROMTRAK ก็จะมีไฟออกแลมตรงนี้ กระจังหน้าที่โดดเด่นก็คือเป็นสีดำเงานะคะ มีอะคริลิกบนฝากระโปรงนะคะ มีไฟตัวนี้เป็น Matrix แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็มี ไฟ C-clamp ด้านล่างก็ยังมีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ หมุนตาม วง ลำแสงปรับตามพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่ม ความสว่างชัดเจนขณะเลี้ยวนั่นเอง ตัวชุดแต่งเราแต่งให้นะคะ ก็เป็นชุด Y นั่นเอง ลูกค้าสามารถเลือกได้ชุด Y นี้นะคะ ว่าลูกค้าอยากให้ตรงชิ้นนี้เป็นสีดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าชอบก็จัดเลยค่ะ ประหยัดทำไม ความปลอดภัยครบครันมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบเตือนด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเรดาร์ต่างๆ ครบครัน แล้วก็จัดชุดแต่งสวยๆให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีเป็นเกียร์ e-shifter ด้วยนะคะ มีระบบถอยจอดอัจฉริยะด้วย เห็นไหม ตัวคิ้วล้อเนียน ชุดวายจะเป็นแบบมืออาชีพทำนั่นเองนะคะ ล้อตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ ยางซุมแม็กออฟศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็นของแม็ก เอ เอ Auto Max ด้วยนะคะ แล้วก็ ซีรีส์ยางอยู่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัว ข้าง แก้มข้างนี่ก็จะเขียนคำว่า bi-turbo สีดำเงานะคะ สังเกตชิ้นงานแต่ละชิ้นก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในตัวนี้ก็ยังเป็นสีดำเงาขอบจะเป็นสีแดงสัญลักษณ์คำว่า STROMTRAK นั่นเอง roll bar นะคะ ด้านบนแล้วก็ราวหลังคาด้านบน ตัวนี้ ปรับเปลี่ยนตามการใช้งานเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากใช้งานประมาณไหนก็ขยับสามารถขยับได้ตรงนั้นข้างบนตรงราวหลังคาก็สามารถปรับเปลี่ยนขยับได้นั่นเองนะคะ ขณะจอดรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ขณะวิ่งรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัมนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับไฟ ตัวนี้ไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีใบสปอร์ตด้านข้างนะคะ เตือนเวลาออกจากช่องจากเลนด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ มีกุญแจ เซ็นเซอร์ต่างๆมีถึง ไม่มี หก จุดอย่างครบครันเลยนะคะ ตัวนี้ ขึ้นด้านข้างก็มีลายกราฟิกด้านข้างสติ๊กเกอร์แล้วก็มีด้วยนะคะ ถ้าเป็น STROMTRAK ก็จะมาแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ภายในก็ เบาะจะกุ้นด้วยได้สีแดง แล้วก็มี สัญลักษณ์ STROMTRAK อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มี ช่องแอร์ มีอ่าที่เสียบ ยู เอส บี Type C ด้วย แล้วก็มีปลั๊กไฟบ้าน ส่วน ด้านหน้านะคะไล่ตั้งแต่ด้านนี้เลยก็จะเป็นเดินด้ายตะเข็บสี แดงนะคะ ถัดไปเลยนะคะ ช่องแอร์ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัยจะเป็นแบบ power แบบผ่อนแรงพวงมาลัยก็สวยมากจะเป็นสีดำตัดด้วยนะคะ แล้วก็มี หุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงแบบนี้เลย จอ สิบสองจุดสี่ นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ มี Ford Plus มีทุกอย่างครบครัน สามารถมีแท่นชาร์จไร้สายนะคะ แท่นชาร์จไร้สายแล้วก็มี เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ e-shifter มีขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตรงนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยทั่วไปตัวนี้ครบครันมากเรื่องความปลอดภัยด้าน ความปลอดภัยครบครบจบๆนะคะ แล้วก็เบาะสามารถปรับได้ ตาม การใช้งานเลย ถ้าคนตัวเล็กก็ปรับเข้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ปรับได้แปดทิศทาง นะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นะคะ ครูจูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ